สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรฟาร์มยุคใหม่ ช่องเกษตรที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสาน และไอเดียในการทำเกษตรแบบผสมผสาน วันนี้นัทก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตสวนของนัทนะครับ ว่ามีแนวทางการเลี้ยงหรือว่าไอเดียในการเลี้ยง สัตว์ต่างๆ แบบไหนยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม อันนี้นัทก็จะพามาดูการเลี้ยงปูนาสายพันธุ์พระเทพนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นปูนาที่กำลังเริ่มตั้งท้องวางไข่ นี่นะครับ เขาจะขึ้นมายืนบนที่แห้ง แล้วก็ยืนขาโกงๆแบบนี้ อันนี้เป็นลักษณะปูที่เริ่มท้องนะครับ เพื่อนๆครับเนี่ยครับ ตรงท้องเขาจะเริ่มย่อนแล้วครับ นี่ครับ ในนี้นะครับ นัดเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ หรือว่าบ่อน้ำใส อยู่ในนี้ทั้งหมดอยู่ประมาณ100ตัวหรือว่า50คู่นะครับ ในบ่อขนาด2x4 ครับผมอ่ะไปดูต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นบ่อฮวกหรือว่าบ่อลูกออส ในการเลี้ยงกบของนัด ก็คือนัดจะเอาลูกออสมาพักไว้หรือว่าเอามาอนุบาลไว้ในบ่อซีเมนต์นี่ จำนวน2โล เพื่อเตรียมจะอนุบาลแล้วก็ประมาณไซส์2นิ้วถึง3นิ้วเราก็จะปล่อยขุนที่บ่อดินเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าการขุนในบ่อดินนะทำแบบไหนยังไง ไปต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น บ่อปลาดุก บ่อนี้ขนาด2x4เหมือนกันนัดปล่อยไว้อยู่ประมาณ200ตัว ไม่รู้ว่ารวมไปหรือว่าแน่นไปแต่นัดก็คิดว่าน่าจะพอดีอะครับ ในความรู้สึกตัวเอง อันนี้ก็คือนัดปล่อยไว้บ่อละ200ตัวจำนวน2บ่อสลับกัน อันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปูเหมือนกันแต่ว่าเราได้ จำหน่ายหรือว่าขายไปบางส่วนแล้วครับ นี่ครับเราก็ขายไปบางส่วนแล้ว อันนี้จะเป็นบ่อเชอรี่ หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็เลี้ยงไว้เพื่อบริโภคครับ ถ้าท่านใดสนใจนะก็แบ่งปันเหมือนกันนะครับ อันนี้ครับเป็นหอยเชอรี่สีทองเขาก็เริ่มไข่เริ่มอะไรกันแล้ว นี่ครับ เต็มเลยครับเพื่อนๆการเลี้ยงนะครับนัดจะไม่ตายตัวนะครับ ว่าจะต้อง ลักษณะเปลี่ยนน้ำกี่วันอะไรยังไงครับคือเราดูจากลักษณะน้ำมาเลยครับว่าถ้ามันเริ่มมีเสีย เริ่ม ไม่พึงประสงค์ต่อการเลี้ยงสัตว์น้ำครับเราก็ควรจะเปลี่ยนครับ นี่ครับพวกลูกหอยตัวเล็กๆก็มีครับ นี่ครับนั้นเขาก็นั้นเอาผักบุ้งให้กินครับ แล้วก็จะผักบุ้งให้เขากิน ไปต่อเลยครับ เราจะพาไปดูต่อเลย อันนี้จะเป็นบ่อตั๊กแตนปลาทังก้า ก็คือเป็นตั๊กแตน สายพันธุ์ปลาทังก้านะครับ นัดเลี้ยงจำนวน3บ่อ อันนี้ก็เริ่มจับคู่กันแล้วครับ ใกล้จะได้รับประทานใกล้จะได้ จำหน่ายใจแจกกันต่อไปนะครับ นี่ครับเริ่มจับคู่กันแล้ว นี่ มาโยนโฉมกันหน่อย เขาก็เริ่มจับคู่ที่จะ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ครับผม เยอะครับเยอะจริงๆครับ อันนี้นัดเอาไข่พอไว้ประมาณ2 ขีดเองนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ อู้ ตัวงามงามครับเพื่อนๆครับนะครับ ตัวเขียวเต็มไปหมดเลยครับนะครับ อันนั้นกองทรายก็คือนัดเอาไว้ให้เขาไข่เพื่อที่จะเราจะได้เตรียมรุ่นต่อไปอะครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวนัดจะพาไปดูบ่อที่เราจะใช้เตรียมขุนลูกออสกบนะครับ ว่ามีลักษณะการทำบ่อแบบไหนยังไงนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวนัดก็จะพามาดู อันนี้จะเป็นบ่อกบนะครับ ที่นัด ได้ทำการล้อมไว้ลักษณะการทำบ่อของนัดก็คือนัดจะขุดนะครับ ขุดฝังกระเบื้องลงไปในดินประมาณ20 เซนแล้วก็ใช้กระเบื้องนะครับ เป็นตัวล้อมลงไปเพื่อล้อมกันหนี ของกบที่จะกระโดดหนี เพราะถ้านัดคิดว่าถ้าใช้ผ้าแยงหรือว่าผ้าฟ้าครับ อายุการใช้งานมันจะสั้น นัดก็เลยใช้เป็นกระเบื้องแบบถาวรยาวๆไปเลยครับ ใช้จนลืมไปเลย แล้วก็ด้านคันตำคันห้องนัดจะใช้เป็น ปูกเป็นฝรั่งกิมจู กับฝรั่งหงเป่าซือที่เห็นอยู่ริมๆนะครับ จะเป็นฝรั่งหงเป่าซือครับทั้งหมดเลยครับ ดกมากครับ ท่านใดที่ปลูกฝรั่งหงเป่าซือแล้วไม่ติดลูกหรือว่าลูกร่วงลูก ไม่ติดก็ แชทจะเม้นมาสอบถามนัดได้นะครับ นัดไม่ห่วงนะครับ สูตรนะครับ ในการทำฝรั่ง หงเป่าซือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กล้วยหอมทองพันธุ์หอมทองปทุม แล้วก็ปลูกไว้ประมาณ12ต้นครับ ในพื้นที่ย่อมๆเอาไว้ รับประทานเองครับ เพราะว่าเราก็ เป็นคนชอบกินกล้วยหอมทองครับน่าจะชอบกินกล้วยหอมทองมากกว่ากล้วยน้ำว้า ครับ เพราะว่าเขามีรสชาติหอมหวาน นัทก็เลยเลือกที่จะปลูกกล้วยหอมทองปทุมไว้12ต้นเป็นแปลงแยกเลยครับ เพราะกล้วยน้ำว้าเราก็ปลูกตรงไหนก็ได้ครับ ทั่วไป ตามคันนี่นะก็จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะก็เอามาจากบ้านนัดเอง จากทางราชบุรีนะครับ ทางดำเนินจะมีเยอะครับอันนี้ยอดกำลังพุ่งเลยครับ กำลังสวยเลยอะ ยอดกำลังพุ่ง อันนี้นัดปลูก ทีหลังเพราะว่าต้นเก่ามันตายก็เลยเอามาซ่อม มันก็เลยจะช้ากว่าเขาหน่อยนึง แต่ก็อีกไม่นานเกินรอครับ ก็จะพุ่ง ไปเดี๋ยวนัดจะพาไปดูต่อเลย ฝั่งนี้จะเป็น สะพานขึ้นสวน เพื่อที่จะไปชมสวนหรือว่าสะพานที่นัดทำเพื่อเข้ามา ให้อาหารปลาในสระ ปลาที่นัดเลี้ยงก็จะเป็นพวกปลานิลต่างๆนะครับปลาต่างๆอันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกูดของนัด อันนี้นัดจะให้เพื่อนๆดูครับ อันนี้จริงๆแล้วเป็นร่องระบายน้ำ เป็นร่องระบายน้ำตอนหน้าฝนตกน้ำท่วมครับ เอาไว้ระบายน้ำลงสู่ แปลงนาด้านล่าง นัดก็เลยเอาผักกูดมาปลูกซะเลย ดีกว่าปล่อยให้มันว่างเปล่าใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ มันก็เลยเลือกเอาผักกูดมาปลูกไว้แทนครับ แบบนี้ ยอดก็พุ่งสวยงามเลย อันนี้ก็จะเป็นสะพานเอาไว้เดินมาที่สวน เพื่อมาดูแลบริหารการจัดการสวนของเรา วันนี้นัดก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมสวน แล้วก็พามาดูไอเดียการเลี้ยงสัตว์ต่างๆของนัด ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัด จะ พาไปเที่ยวสวนไหนต่อ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชม เกษตรฟาร์มยุคใหม่ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดจะพาไปเยี่ยมชมที่สวนไหนต่อ อันนี้จะเป็นบ่อปุ๋ยหมักของนัดเอง ครับก็เป็นพวก ใบไม้ต่างๆ แล้วก็ขี้งัว นี่ครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับเดี๋ยวนัดจะพาไปเยี่ยมชมสวนของเพื่อนๆทางไหนที่ มีไอเดียการทำ ที่มันสมบูรณ์แบบกว่าสวนของนัดนะครับ วันนี้นัดก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชม เกษตรฟาร์มยุคใหม่โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้นัดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ